สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำสวนนำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวน กาแฟดำค่ะ กาแฟดำ ตอนเช้านี่เนาะค่ะเด้อ อากาศดีขนาดเลย มาค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ ในสวนหลังเฮือนเด้อจ้า เอื้อยก็เฮอทุกบ้านมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ สดชื่น ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยจ้า ผู้เหลือก็ได้ มาค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ แดดก็อุ่นๆ ซะ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟัง บ่ติโทบินไปเป็นฝูงเลย กาแฟหอมๆ อุ่นๆ ค่ะ สวนหลังบ้านนะจ้า เบิ่งเพื่อนบ้านเพิ่นมุงหลังคาบ้านสวนเพิ่นค่ะ พนักงานมันก็คุยกัน มันก็ห่างจากเฮือนเอื้อยไปประมาณสามสี่หลังพุ้นล่ะค่ะนี่ เพิ่นก็เฮ็ดแต่เช้าเด้อค่ะ บ่ติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากแล้ว มันอากาศดีก็ได้ ถ้าแล้วแล้วก็ได้นั่งพักผ่อนว่างั้นเถอะปะ เฮ็ดบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ ทำบ้านสวนอัน รื้อแล้วปลูกใหม่ ปลูกใหม่แล้วก็แล้ว มันนี่ก็มาเสิร์หลังคา เพิ่นก็ทำอย่างดีเด้อค่ะ มีการปูหลังคา มีการเอาไฟอันหล่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันติดยางบ่ค่ะ บ่ฮู้ว่าสิเหลือ เอื้อยก็บ่รู้นำเพิ่นนะคะ พนักงานสามคน เมื่อวานนี้ก็เอ็ดหมดมื้อค่ะ เห็นเพิ่นเอ็ด มุงหลังคาก็ เอื้อยว่ามันก็เป็นอันอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ทำได้สะดวก ฝนบ่ตก มุงหลังคาเห็นเมื่อวานนี้เอ้ยผ่านไปแล้วเห็นเพิ่นเอาประตูมาเซอทางหลังค่ะ ประตูเห็นกำลังเซออัน ยกประตูอันมาทาบอยู่ อันนี้ก็ความเปลี่ยนแปลงอันรอบข้างเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเอ้ยก็บ่ได้มีแต่เหลืออัน เยอะว่างั้นเถอะปะก็แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงอันแถวเฮือนเอ้ยว่างั้นเถอะ ถ้าเปลี่ยนแปลงมันก็สิอีกยาวนานเนาะค่ะจนเพิ่นน่ะขายบ้านพู้นล่ะเอ้ยว่า จนเพิ่นน่ะย้ายออก หมดหลังนี้เพิ่นไปอีกหลังหนึ่งก็ บริษัทเดียวกันไปทำค่ะเห็นย้ายอุปกรณ์ไปอยู่ สงสัยน่ะซื้อโทนสีอัน สีอิฐสีเดียวกัน ก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ อะ นั่งจิบกาแฟกันน่ะหมดถ้วยแล้วเด้อค่ะแป๊บเดียวนึง หูบ3รอบ4รอบก็ ถ้วยกันน่ะหมดเนาะค่ะเนาะ กาแฟกันน่ะหมดบ่แม่นว่าถ้วยกันหมด <laughs> เว้าผิดเด้อหั่น อันความสุขอัน ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ลางคนมาก็อ่านกินอันกาแฟแล้วมันก็คว่ำถ้วย บ่ค่ะเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะสมัยยังน้อย คว่ำถ้วยแล้วก็มาอ่านหลายอันว่ามันมีแต่ละแด่เก่งเนาะค่ะเนาะที่ว่าคนเพิ่นเดาอัน เพิ่นเดาหรือว่าเพิ่นความรู้สึกเอ้ยก็บ่รู้เด้อค่ะเนาะแต่เอ้ยก็บ่ได้ทำเนาะค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว
ਨਾਲੇ ਪਤਾ ਕੀ, ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਨਾਪ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉਹੀ ਹਿਸਾਬ ਕਰ ਲੈ।
ਆਹੋ, 4 4 4.5 ਮੀਟਰ ਆਉਣੀ ਆ ਅੱਧਾ ਕਪਲ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆ।
ਉਹ ਖਰਾਈਸ
ਹਾਂ।
ਉਹ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ, 6 ਮੀਟਰ ਦਾ ਮਕਾਨ ਝਾੜਾ ਹੀ।
อันนี้เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะเพื่อนบ้าน
ਦੋਨਾਂ ਪਾਸੇ 5 ਮੀਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਪੂਰੀ, ਘੱਟ ਹੋਊਗੀ, 4.80 4.70 ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਵੱਧਣੀ।
ਤੂੰ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਨਾਪ ਲਾ ਤੇ ਆਪ।
เอ้าแต่ละมื้อย่างผ่านมื้อเพิ่นมานั่งอันมายืนคุยกันอยู่หลังเฮือนเอ้ย
ਉਹ ਤੇ।
<laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทางหลังเฮือนเอ้ยตุ๊กตามันเป็นสนามมันสนามหญ้าของทางรัฐบาลค่ะสนามใหญ่เด้อค่ะ แต่ก่อนเด็กน้อยก็ยินฟุตบอลเนาะค่ะอัน ยินฟุตบอลตีแบดมินตันวอลเลย์บอลอันแต่ก็ว่ากันไปเจิดจานอันเตอซั่นค่ะเดี๋ยวนี้เด็กน้อยรุ่นนั้นเพิ่นยื้อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วค่ะ <laughs> เพิ่นเลยก็บ่มายินละ มันก็เลยเป็นนั้น บ่ค่อยมีเผอเอ็ดเตอนำ ส่วนมากเพิ่นก็พาสัตว์เลี้ยงออกมาย่าง แต่ว่าเพิ่นบ่หื้อมาอึกแถวนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิโดนปรับค่ะ ก็ดีคือกัน ลางเทื่อก็เห็นมากางเต็นท์เนาะค่ะเนาะ นอน ก็มาเป็นสนามหญ้า รัฐบาลมันก็ดูแลตัดหญ้าตะเหลือเพิ่นน่ะค่ะ แต่ก็เสียงเจี๊ยวจ๊าวเมื่อก่อนก็เงียบไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยมันก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว ก็บ่มีเผอมาเจี๊ยวจ๊าวว่างั้นเถอะปะ ก็เป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะ เป็นตามอายุว่างั้นเถอะ ก็บรรยากาศก็เงียบๆ ค่ะ เว้นแต่บางเฮืองก็คนย่างเอาสัตว์เลี้ยงออกมาเดินเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายเล่นจ็อกกิ้ง อันตัวนี้ก็มีอยู่ค่ะ แล้วก็คุยกันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ทางสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ก็ปลูกต้นไผ่ เอื้อยก็ตัดทำความสะอาด ต้นไผ่น้อยดอกค่ะ เอ็ดเป็นกำแพงขึ้น ก็เอื้อยก็ดูแลของเอื้อยไป ลางเพื่อนบ้านลางคนมันก็บ่ทำค่ะ เพิ่นก็เอาเอ็ดเป็นปิดไปหมดเลย ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลว่างั้นเถอะปะ เอื้อยพันมักแบบนี้เปิดๆ ต้นไม้เขียวๆ ดอกไม้บานแล้ว อากาศสดชื่นแล้ว เอื้อยตุ๊กตาชอบ มีความสุขค่ะ ถึงมันนะสวนนั้นบ่แม่นสวนใหญ่เด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้านี่ สวนธรรมดาที่ว่าดูแลได้ ดูแลได้เนาะค่ะ บ้านธรรมดา แต่ว่าได้มีความสุขเมื่อว่าอากาศดีๆ แล้วออกมานั่ง แดดอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ นั่งจิบกาแฟอยู่นำสวน เห็นลมพัดเบาๆ ก็ดอกไม้บานอยู่นำสวนก็ชื่นใจค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสุขของแต่ละบุคคลเนาะ ความสุขนี้ต้องทำเองค่ะ บ่มีเผอทำให้เฮาเด้อค่ะ คิดมากไปก็ปวดหัวตัวเองเนาะค่ะเนาะ บ่คิดเลยก็เพราะว่าสมองบ่แล่นเนาะค่ะเนาะ บ่ทำงาน เฮาก็ต้องมีคิดเนาะค่ะเนาะ คิดก็คิดในทางที่บวกนะคะเด้อ ถ้าไปคิดทางลบหลายก็บ่ดีกับตัวเองค่ะ เว้าซื่อนี้เด้อค่ะ เอื้อยค่ะ อยู่กับเหลือก็มีหมดเนาะค่ะเนาะ ปัญหามีไว้ให้แก้แม่นบ่ค่ะ บ่แม่นว่ามีไว้เฮือหาบ มาแบกมาหาบปัญหาก็บ่ทำค่ะ ทุกปัญหามีทางแก้ไข เอื้อยว่าบ่ผ่อน ผ่อนให้มันน้อยแด่ หลายแด่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่สภาพว่างั้นเถอะปะ แต่ก็มีทางแก้ไขหมดค่ะ ไปในทางบวกค่ะ อย่าไปนำทางลบ เบิ่งแม้ค่ะ กินกาแฟหมดถ้วยแล้วก็ หัวสมองก็จึ้งขึ้นมาก็โม้แล้วค่ะ บัดนี้ก็เม้ามอยแม่นบ่คะ เม้ามอยก็ตามสไตล์เอื้อยนี่ค่ะ มันคิดตะเหลือออกก็เว้า เว้าออกมาเนาะค่ะเนาะ คุยกัน ลางเทื่อก็คำผู้เลยกำลังเครียดๆ ก็มาฟังคลิปนี้ ก็มานั่งจิบกาแฟนำสวนกับเอื้อยตุ๊กตา ก็ฟังไปฟังมาก็ เออ แม่นความลาวอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าฟังไปฟังมาว่า เอ้า เอื้อยตุ๊กตาเว้าหลายๆ ก็แม่นคือกันค่ะ แม่นบ่ อ่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มาทักทายเอื้อยเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันก็อยู่กันไปนานๆ ค่ะ ผู้เลิกนะเริ่มเอ็ดคลิปก็ทำแล้วค่ะ เพื่อความสบายใจเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทำแล้วก็ผู้ผ่านเร็วก็ดีใจนำ ผู้ผ่านช้าก็มันแฮ่งผ่านเนาะค่ะ แต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอ เอื้อยว่าหั้น ถ้าว่าอันนั้นก็บ่ผ่านก็ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนทางออนไลน์ พันแฮ่งพันทักโต โตทักพันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะ ถ้าเฮาคิดแบบนี้เฮาก็บ่ต้องเยอะเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ อากาศสดใสเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ ดอกไม้บาน ลมพัดเย็นๆ พี่นกร้องเพลงให้ฟัง ก็คือมีแต่ความอันชื่นบานว่างั้นเถอะปะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ